เมื่อกี้ลงไปไทยเอียที่ตัวด้วยตัวเหรออุตส่าห์ลุกขึ้นมา
บออย่างหัวอัน นี้ก่อนนะ
เลิศมากหิวข้าวจุงฮ่า อันนี้เราจะใช้น้ำซุปหวานอันนี้เมนูอะไรครับ
ชาบูครับผม
ชาบูครับ แมน เขาจีเห็ดน้ำซุปให้มันหวานก่อนจากชาบูจากพี่แม็กซ์สลัน
ครับผม
เมื่อนี้พัวฟินขับวันนี้ วันนี้อาร์ก็เป็นฟินขับแล้ววันนี้น่ะ
เอาเหรอไม่เหรออาจจะไปโผล่ก็ได้บอส เอาเขาต้มมันเกลือกัน
เอาละเพราะว่าไรแล้วไรแล้ว
เส้นน้ำอีกบอสจังหน่อย
นี่สิแต่น้อยหนึ่งครับ
เส้นน้ำอีกจังหน่อยก็ได้
เดี๋ยวมันก็หดแล้วครับ ลวกผักอยู่ นี่หมอ
ตกผักซื่อๆเป็นแซ่บ
ลวกผัก กินข้าวกันไหม
มันมีรสดีบอสโนดตัวนี้
ใช่อยู่นี่มันหน่อย
รสดีมันพวกกินเนาะ
ผมซื้อรถป่ะ
ข้างนอกข้างนอก
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เรามาทำกับข้าวกันนะครับทุกคนล้างมือเราเด้อทุกคนล้างมือเราเด้อ
เอาเบิ้งตีแนวหัวจะแตก
ล้าง
เบิ้งหัวดิจะเบิ้งหัวจะถึงไหน
แตกเลย
ปิดฝาก่อนไหมมันจะได้
ได้เดี๋ยวเรา
โอ้ยอย่างเปิดแล้ววันนี้
นอนแล้ววะ
เปิดไปแล้วพี่
โอ้ยไม่บอกเสียกระบอกเสียกระบอกเสียบปาก
เมื่อกี้เสียบปัน
ล้างไปแห้งโอ้ยเนาะ
เกือบมา
โอ้ยน้องเวฟป่ะนี่
ได้บอส
ใช่แล้ว
ไหนพี่จะบอกใหม่สิ พี่โน้ตมันจะบอกใหม่ของเขายัง
เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาไว้ก่อนนะครับทุกคนครับ ปิดฝาไว้รอให้ผักสุกนะครับทุกคนครับระหว่างนี้นะครับใครสนใจนะครับใครสนใจ คอนโดนะครับใครสนใจชาลอตคอนโดนะครับสามารถทักเข้าไปได้เลยนะครับที่ชาลอตคอนโดมีเบอร์โทรนะครับทุกคน
เกไหมเป็นตะบันซื้อไหม
ไปตัดซื้อบอลเพราะว่าเดินทางสะดวกเงียบสงบด้วย กินแล้วกินบอล
เอ่ยครับ
เนี่ย
ซื้อคอนโดให้น้องเวฟนะครับ
รอผักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน บอกเลยว่าเงียบสงบมากเดินทางสะดวกนะครับทุกคน ขอบคุณครับสวัสดีครับน้องเวียวบอกกับแม่ดูครับ
สวัสดีครับวันนี้มาทำชาบูกันครับผม
ขยับเข้าไปก็ได้ ขยับเข้าไป
โอ้ยกินข้าวแล้วบ่ F หนุ่มเสื้อดำ F56 ครับพี่แม็กครับใครอยากได้พี่แม็กซ์สลัน F มาเลย วันนี้พี่แม็กซ์สลัน5ดื่มครับ
แม่กำลังกี่ดื่มดีวันนี้นะ
วันนี้กี่ดื่มมีเนาะ
นาน
เอาแต่ว่าวันนี้มีกล้องวายุไปนะครับทุกคนครับไปไฮเดือมันกล้องวายุในเรือ
ไอ้กล่องว่าอยู่ไปฟินครับบ่
งานวันนี้กล้องวายุไปฟินคลับด้วยครับทุกคน เสร็จจากชาลอตคอนโดทุกคนอย่าลืมไปดูนะครับไลฟ์ของฟินคลับด้วยนะครับทุกคน
สวัสดีค่ะแฟนแม็กซ์สลัน
อ่า
แม่พอของว่าไง
โอ้ยถึงอีกแล้ว
เลี้ยวเบิ้งเป็นตะเบิงเป็นแม่ยาเขาหมดสิว่าเป็น แฟนแม็กซ์ลันแฟนแม็กซ์ลันอย่างนี้
มาเจอมาเจอมาแล้ว
สวัสดีค่ะแฟนแม็กซ์ลัน
เปิดตัวนะครับทุกคนครับตอนนี้ ก็ต้องขอโทษทุกคนขอโทษสังคมนำนะครับที่เข้ามาได้เปิดตัวกันจักเทื่อนะครับ
เพื่อตัวไม่ยากหรอกค่ะ
<laughs>
คือสูงแท้ ให้เกียรติสุดกันแน่นี่กระโปรงซุ่มนี่แม่นี่แม่นี่กระโปรง
เดี๋ยว
โอ้ย
พี่น้องท่อน อันพอวางแผนไม่ยังอยู่แล้วอันเอาสีไหลมุ่งนั่นมุ่งนี่มากปุ๊บเพชรเก่าๆเลย
เออ อะไรอย่างเลย
เอามาพูดถึงนะเขามาบอกครับ FC แล้ว
สวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนค่ะ คนอะไรหล่อทุกมุมน้องแม็ก
ว่า
พี่น้อง หล่อหล่อจน
รอทะลุกล้อง
เราไม่มีสบู่ด้วยนะตามจริงแล้ว
เอเนจีถึง
เฮ้ย
ไม่มันเดือดมาละบอส
ขอบคุณพี่ที่จะเลี้ยงดูหนูนะคะ
เราจะต้อง
เดี๋ยวจะให้บอสจะผ่อนให้บอสจะดาวให้ไปผ่อนไปจ่ายเอง
โอ
เดินเรื่อง เดินเรื่องให้ไม่ได้เองไหม
้ ไฟมันขึ้นไหม
ขึ้นครับขึ้น
กับไม่อยู่ขอนแก่นเขาใหญ่โรงเรียนมาสอน
เดี๋ยวเราจะวางผักไปนะครับทุกคนแป๊บนึงหนูจะตากผักเนี่ยทีนี้ทุกคน บอกเลยว่านี่ เรามีเตาแก๊สไฟฟ้าให้ด้วยใช้งานได้จริงเดี๋ยวเราสาธิตให้ดูนะครับทุกคนครับ แล้วเราขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ
ไม่ทำอะไรดี
คือสบู่ไม่มี
ใช่
สบู่เราไม่มี
มันมีเฟซเอาทิชชู่ข้างนอกมาหน่อยมันมีทิชชู่ นี่มันมีตัวเปิดเตาใช้ได้นะครับทุกคนครับ
เวฟขอสบู่
เตาไฟฟ้าใช้ได้จริงๆมันมี
ข้างล่างไปด้วยหน่อยดิ น้ำยาล้างจานก็ได้เพราะอย่างน้อยๆเราก็จะได้คลีนให้กันกับเขา
ไปขอ ไม่มี มันไม่มี ใช่ไปขอพี่เขาลงมาหน่อยไปชั้นหนึ่ง สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับใครดูไลฟ์อยู่นะครับใครสนใจนะครับชาลอตคอนโดนะครับบอกเลยว่าทำเลดีมากนะครับทุกคนเงียบสงบเดินทางสะดวกสบายติดถนนใหญ่นะครับเดินทางไปเซ็นทรัลใช้เวลาประมาณ5นาทีนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็สามารถทะลุนะครับไปที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ด้วยนะครับบอกเลยว่าสะดวกส่บายมากครับ
ใช แล้วชุดช็อปเป็นเลยเป็นช็อปเป็นเลยนี่
เป็นคอนเซ็ปต์วันนี้เป็นฟรีแลนซ์ครับผมเป็น <laughs> อาชีพฟรีแลนซ์ครับจะไม่กี่อาชีพ
มันจะได้กินบ่โอ้ได้อยู่
ได้กินบอสอันนี้
อันนี้มันขวดอันนี้ไม่ได้มันต้องใช้อะไรหรอกอ๋อมันนี่อยู่ นึกว่าเป็นนั้น
พี่แม่อันนี้เราต้องแช่น้ำไหม
อันนี้เหมือนเขาแช่มาแล้วเหมือนต้มแล้วก็กินได้เลยอันนี้
โอเค
ใช่เพราะมันนึ่งมาแล้ว
งั้นเดี๋ยวพี่จะลองไว้ตรงนี้
แม่โอ้เออเห็นไหม
หอมไม่หอมผักอันนี้ไหม
ไก่ขึ้นช่าย
วาซาบิไหม
ขึ้นช่าย
ไม่ได้แบบนึกถึงวาซาบิเลย
ใช่แต่มันจะ เป็นกลิ่น
โรยเลยบอมันต้องเก็บพลาสติกเลย
แกมีที่อันนี้อยู่เหรอ
อันนี้ไม่มีพลาสติกครับเป็นหนังกรอบ
เอาเทเลยต้องหั่นบอ
ท่านบอกเลยเขาจะใส่ไปเลยเพราะว่าอะไรว่าสิจีกับห่อนึงค่อยต้มกันเลย
จี้
ว่าสิจีเขา
ไปเลย
เอาหนึ่งจีเขากิน
อ๋อจี้กินเลนอ๋อโอเค
เขากินบ่ นี่เด้อ
หอมนะ
เพราะว่าเราโชว์ฟังก์ชันการใช้งานเตา
เปิดเตายัง
เสร็จแล้วครับ มีความร้อนที่อะไร
แล้วเดี๋ยวก็แกะเนื้อใส่
อันนี้มันเตาไหน
โอ้ยนักศึกษา
อันนี้มันเตาสองเดี๋ยวกูสิ เตาแรกมันยังไม่ขึ้น
นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน
อีหลานติดเอฟติลูก
แม่นค่ะ
อีหลาน
ไว้หอมผักอันนี้มาก
ตอนเรียน 8 ปีเด้ลูกปีสุดท้ายแล้วเด้
อ่ะไปก่อนเอาลงเลยบอ
เอาลงเลยก็ได้ครับ
เอาลงเลยแล้วทำเป็นถ้วยใช่ไหมเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
มีถ้วยอยู่ใช่ไหม
ยังยกหม้อไปตรงนู้นแล้ว
เพื่อนนี่ครับบอล
เอาเสร็จแล้วกล่องเขาอยู่ใส่พ
ก็
นี่
ี่น้อง
นี่ครับ
น้องสาวข่อยเรียนพร้อมเพื่อนจบพร้อมแพทย์
โควต้า8 ปีเลย
โอ้โควต้าเราก็ต้องใช้ให้คุ้ม
พี่น้อง บอสเราไม่เคยพูดเลยนะอีหลานคือเถ่าแล้วลูก
นี่ใส่ลงไปเลย
โอ้ยเรียกครับก่อน
หามัน
รอครับไฟต่ำ
แม่อันนี้หั่นเขาอ่ะ
เรื่อยต้อง
อะไรครับ บังแล้ว
ถ้าใช้
ตาย
เอื่อยครับ
นี่
ก็จะว่าสิว่า
เออ
ก็จะว่าสิว่าบักลาครับซื้อมาแม่งยำ
ป่าค่ะอยากได้คอนโด อยู่แบบไฮโซหนูชอบ
แล้วก็อันนี้หมู
ราคาล้านกว่าบาทมันครบครันขนาดนี้
ครบบอลแบบฟังก์ชันการใช้งานคุ้มมากบอกเลยว่าดี
จริงครบมาก เพราะว่า
ทุกฟังก์ชัน
ห้องน้ำนอนได้นะมองมา
ห้องน้ำใหญ่มากกว้างมาก
วันนี้น่ะมาทดลองใช้ตั้งแต่5 โมงเย็น
แม่นะครับพี่น้องบอกเลยว่าอยู่ได้แบบจริงๆนะว่าได้ตัวได้แบบอยู่ได้เพราะว่าเรามาทดลองใช้ชีวิตกันแล้วนะครับ
แม่สลันเราเอามีดคืนเขาด้วยใช่ปะ
ใช่ครับ
แล้วเราจะหั่นยังไงทีนี้
พี่กี้หนูขอถาดที่ตักน้ำออกนิดนึงนะคะน้ำมันล้นอ่ะ
อันนี้เหรอ
นี่นะมันไพ่แบบไหนนี่
มาตักน้ำออกนิดนึง มันน่าจะเค็มอยู่เพราะว่ามันมีปั๊ม
หรือว่าเราใส่น้ำจิ้มลงไปนิดนึงไหมให้มันมีความนัว
ดูเราไม่มีมีดเราก็ จะเป็นแบบอารมณ์ลูกเสือนะทีเนี้ย
ฟิวเข้าค่ายลูกเสือ
ยังหนาขึ้นมันก็ยัง
ได้ไหมเออโอ้ยเขาทำอาหารร่วมกันเนาะสองวันนี้เนาะ
ใช่
เหยียบไม่เหยียบลูกแต่เขาเบิ้งน้ำเงินเอานี่ออก คือหอนปะ
เราแห้งหลาย
มันเป็นน้ำ
แต่นั่งเป็นสีเงาเงาอยู่ในช่วงนี้
ใช่หนูเหงาช่วงนี้
เงาอยู่ด้วยกันสิว่า
เครื่องนึงกันมาเดี๋ยว
ต่อยใส่แม็กซ์ลันยากอีกหลายกู
เดี๋ยวมาฟังนี่สิว่าเห็นเออเห็นคู่กันเอ
กูยาก
อ
เอออย่าไปมากันเด้อบอกหล่าเอ้ยยี่หล่า
ร้านเขาก็ใส่เป็นก้อนเลยวะ
โอ้ยมัน
อีฮาลา
หลักสูตรไหนนี่
ที่มาหลงรักกันเด้อ
ซูมือซูนี่แบบแปลกๆเด้อสองคนนี่เด้อ
เข้าต้องตา แปลกๆอะไรไม่มีอะไรแปลกๆเลย
ตังนะพี่กีขอแนวตังนะ
นี่แม่ป่าแล้วสามารถยืน
บ่ได้เด้อน้ำอุ่นหึงเด้อน้ำอุ่นหึงเด้อสแตมป์นะ
ไม่ได้ อันนี้ก็ได้
เอาบ่ได้เลย เหมือนถือตีนตามบอกตลอดเวลา
แม่ป้าวะนะเขาไม่ได้แต่งแม่ป้าหรือว่าแต่งชุดลูกเสือ อ๋อ
พ่อชื่อเสือ
เขาเรียกว่าร่วมสร้างร่วมทำ
แม่เอ้ย
เมนู
เมนูแห่งความรัก
ไม่รู้
ชาบูชาบู in love
อยากมีคนเคียงคู่ควงแค่ไปกินชาบู
เยบาเด้ อ เยบาเด้อแม็กซ์ลันกับแอบเหงาอยู่ดิช่วงนี้
เอ อ ไม่อยากชอบรู้แล้วอยาก
แม็กซ์ลันอยากจิ้มนะลูกไม่ได้อยากชอแล้วนะ
โอ้ ย เมื่อย
เอาใส่น้อง
ใส่กรอบได้สุก
ไฟ
บอสหากินใส่กรอกได้นะ
บ่แม่มันรู้สึกเตาป่ะน่ะ มีน้ำมันไหมน่ะหรือมันตรงไรน้ำมัน
เตาจีมันเป็นแบบเตาแบบไร้น้ำมันได้ครับบอย ใส่ไปจะหน่อยให้มันความนัวเพราะเขาบ่มีอัน ผงนัวเนาะ
จ้า
อันนี้กับเป็น feel อันนี้เป็น feel บอลลูกแม่ใส่เสื้อใส่อันนี้ไง
เบอร์แมน เบอร์แมน รู้ยังไงเพิ่นก็เลยจะแท็กบอลลูนมาบอสนอกมาอยู่ได้พี่น้องมันบ่มีปองเข่าปองกันสิครับ
อุ้ย มานี่ครับ
หาปองเข่าไปฟาด เพชรอาหารกินก็ได้
แมนครับ
ก็เมนูเด็กหอไงอันนี้คือเมนูเด็กหอแบบ
มันต้องต้มมาม่าสิ
standard เลยนะ
แมนหรือจะเป็นครอบครัวก็ได้หรือเป็น
ใช
เป็นบอ
เพื่อนก็ได้นะครับ
่
เออแต่แซ่บแท้
เอาเขาปิดไปก่อน
เอาใส่งี้ใส่งี้เหรอไม่ได้ใส่เรียกหรอ
เพราะว่ามันจะได้นัวเพราะว่าเราไม่มีผงแบบน้ำซุปไงเราก็จะปรุง
เอาไม่มี แต่ว่าสบาย อยู่นั่นเยอะมากค่ะ ก็บอกนะสู
บอก โทรไปแล้วเขาบอกว่าพี่ไหม
ไม่มีข้างบนมีเอาไหม
ต้องอยู่ครับ
เบน
เอา
สวัสดีพี่น้อง
ไม่เราเปิดอันนี้ออก
แม่เดี๋ยวให้เป่าคนสิ
ไม่หนูจะ
คือบอกโอเค
เสียง
ฮะ
เสียงไปข้างหลังเดี๋ยวแป๊บนึง
เนี่ย
ทำรอเลยเดี๋ยวไปโยน
เอาครับ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เย็นเจี๊ยบดีวะ
รอนะครับ
เห็นไหมเราก็จะปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ
แมนครับ
แล้วก็จะไปกินกันที่ไหนจ๊ะ
กินกันอยู่ที่ห้องรับแขก
เออ
เฮ้ย
เราจะไปกินกันอยู่เนี่ย
มันสองแง่สองได้นะไปกินกันอยู่ในห้อง
มันก็เป็นอย่างนั้น
ตอนอย่างนี้เนี่ย
อะไรคุณเป็นอะไรเนี่ยคุณเป็นยูทูบเบอร์ เป็นเจ้าสูกายบอพี่น้องมันใส่กรอกคุณเมกสลัดนี่
เอาใส่ เขาเพิ่มไฟสุดแล้วเนี่ย
ไม่มันเพิ่มได้เท่าไหร่อ่ะ
สุดแล้วนี่สุดแล้วสุดแล้วได้หอดเก่า เอา
เอามันดับ โอ้คนบอกเปิดไฟแหมพี่น้อง
โอ้ บอส เขาเปิดแล้วเนี่ยตอนแรกเขาเปิดแล้วเอาในเด็กขึ้นแล้วเดี๋ยวมันขึ้นแล้ว
เราไปจับมันบ่อยหรือเปล่า
มันก็ขึ้นสองฝั่งเลย
เพราะเราเปิดสองฝั่งไง ฝั่งเนี้ยมันอันข้างล่าง ระวังมันร้อน
แต่ว่ามันเนี่ยมันติดกันเลย
อันนี้ก็จะร้อนไหมเนี่ย อุ้ยมันน่าอีสอยู่นะทุกคน น่าอีสมาเลยมาเลยอ้วย
โอเคมาเราจะได้กินบันนี้แล้วพี่น้องใส่กรอกสู้
บอสพอลูกมันกัน บอสพี่กี ช่างมีความคิดสร้างสรรค์มากพี่กีตาร์ใช้ ทับพีอ่ะทุกคน
เนี่ย
เราไม่มีมีดอ่ะเราก็เลยใช้อันนี้
โอ้น่ารักอ่ะ
แต่นะได้อยู่นะ
นี่เดี๋ยวทอดผักอีกน้องใกล้แล้วแม่
เดี๋ยวต้มอันนี้ให้มัน
โอเคโอเค
ชิมหรือยังนี่
ยังเลยว่ามันยังอีกนิดนึงยังไม่สุก
ยัง
โอ
ยังไม่ใส่รส้ดีเลยมันจะโอเคเหรอ
ยแม็กอย่าใกล้แซมหลายโอ้ย FC ก็เลยตื่นเต้นหมดแล้วนี่
เสียตื่นเต้นวะครับ
FC ตื่นเต้นค่ะ
โอเค
แต่ตอนหน้าเหมือนกันอยู่นะ
เอาจริงเหรอวะ
จมูกแหลมๆคางยาว
เอา
แป้งอันนี้อยู่ข้างบน
แบบ
ใด เห็นไหมล่ะนั่น
เอาหนาขึ้นกันแต่
อ๋อนะคือกันกัน
ปิดเตายังนี่
ปิดเตาบนแล้วครับ
รู้มือถือร้อนไปไหมเนี่ย
บีกมาคุยกันก่อนนี่ว่างานบวชหลานยายทองกรนี่ยังไงนี่โตเกียวเต็มวงไหมนี่
มันจะดับ เตรียมราคาต้นทุนเหมือนที่อีสานนครไปงานคุณชินจันนั่นแหละ เอาก็ประมาณ
เอาเลือด
อีสานนครไปกับราคาต้นทุนแหม่กับมัน
กูสิแหกน้องออกเลย
ฮะ
กูสิแหกน้องบอกมึงเนี่ยกูสูนแล้ว
350,000ไม่ได้ค่ะ
เออไว้หน่อยๆเด้อ
ไม่ก็เอาราคาต้นทุนไม่เอาอะไรเลยต้นบอกกับไรซักบาทสีเขียนกาเลย
ศิลปินคนไหนไม่อยากได้ค่าตัวก็บอกมาเลยแล้วกัน
จุดนี้ไม่เอาก็ได้ค่ะ
ก็
นาน
ไม่มีใครบอกทั้งนั้น
นานเห็นบ่
ก็บอกถามที่ล่ะ
ซอยไอ้ซอยนุ่งแหม
ต้นทุนกับสี่ฮะ
ยายต้องก่อนแล้วรอแต่เราอยากงานบวช
ต้นทุนกับ 400,000 กว่าบาทนั่นเองพี่นนท์
ไอ้
ขึ้นละ
น้องอุ่นไม่เอาก็ได้แต่
แต่รอบนี้ไปแล้ว
เอาหน่อย
แน่นี่หลับ
น้องฉันไม่ได้ลูกๆแค่นั้นหลักกูศูนย์
คุณประกาศไก่เอาคนละสัว
ผมก็ไม่แน่
เอา เอาทำไมไฟตกแต่บอส
มือนี่เป็นนั่นใช่หรอเนี่ย
ใช่หรอ
ใช่
เอาแรงอยู่นะ
แวน เท่อย่างนี้วันนี้
เออยังไงเป็นชาติอะไรเป็นน้อง
แรงอยู่นะ ทำไมไปตกใส่แต่บอส
ไฟจะตกแต่บอสดี
เมื่อกี้มันกัดเจ้า
โอ้ย
พี่น้ำมนต์เป็นคนพูด
เรียนพอเพื่อนจบพอแค่นี้เปลี่ยนเลย108 ปี ปีเศร้าปีโก้เด้ออีลูกสัว มึงยังไม่ทำหน้าอกนะครับมึงพูดแล้ว
เอาอะไรแกฉัน
มึงยังไม่ทำหน้าอกนะครับ
ไม่ใช่
มึงอย่าพูด
ไม่
บิ๊กยังไม่ทำอยากแค่ไหนเออนี่บิ๊ก
บอเมนหนูหมายถึง
ก็เหลือน้องนีคนเดียวอ่ะ เข้าค่ายก่อนเพื่อนแล้วทำทีหลังอ่ะ
มึงอย่าพูดว่าหัว
เอา
ลูกกูจะเครียดบ่สู
กูนะอีลูกชั่วนะ
แรงจัง
ลูกกูจะเครียดบ่นี่สู
แรงจังแต่ว่าก็
ลูกชั่วนะ
บ่ลูกกูจะเครียดบ่สันดอกเข้าค่ายก็มึงเป็นแชมป์พร้อมดิ
โอ๊ยพี่น้องแบบใดนี่
เย็นนี่มันเลี้ยวเมียนี่มันเลี้ยวแม่พ่อมันเอาอะไรเย็นนี่มันเลี้ยวกู
ไม่ ไม่กลัวน้อง กลัวน้องอวบอะไรแบบ
พอค่ะ
ใช่ห
บอสนี่เร็วกว่า
นูตั้งใจลดน้ำหนักก่อนตอนนี้นะ
ทำมาแล้วกลัวเป็นเมสซี่ไงแบบ ถ้าน้องลดแล้วถึงจะนั่นบอสน้องบอกว่าให้น้องไปจ่อยๆก่อนเห็นไหม
ไม่มันโอเคอยู่
จ่อยให้มันพี่แอนหน่อยไหม
มันก็มีอยู่นะเออไอ้เราน้องงามเนาะ
เรา
ใช่เราง่ามอีหลีตอน
อดอาหารได้ไงเลิศ
มึงลดเลยบ่ล่ะอีลูก
เหมือนหนูเลยตอนนี้หนูก็ลด